ถ้าเม้นแบบนี้ห้ามดูนะ ไม่ต้องดูคลิปช่องนี้ เพราะว่าช่องเนี้ยมีแต่ของอร่อย โยกลิ้น ไม่อ้วนหรอก ถ้าไม่กินเยอะแบบเจ้าของช่อง <laughs> ล่าสุดเตยก็ไปสั่งน้ำพริกแมงดาปลาย่างจากจังหวัดอุทัยธานีมาอีกแล้วค่ะ แต่รอบนี้สั่งจากบ้านพ่อผู้ใหญ่ เตยว่าร้านนี้เขาใส่แมงดามาเยอะเลย
นะ
ใครไม่เคยเห็นข้างในตัวแมงดามาดูเร็ว
ข้างในตัวแมงดาใครไม่เคยเห็น
เดี๋ยวเตยชิมให้ดู
อยาก
เขาให้มาทั้งตัวแบบนี้เลยอะ
ตัวแมงดา ในส่วนของตัวของใจ
ถุงหนึ่งตั้งครึ่งโลแน่ ทานกันได้ยาวๆเลยนะ มาค่ะ ไปชิมไปพร้อมๆกันเลย มาค่ะ จัดแมงดาไปด้วยหนึ่งชิ้น
ไปค่ะ
กลิ่นแมงดากับข้าวสวยร้อนๆ ความนัวของปลาย่างที่เขาใส่ลงไป บอกได้คำเดียวค่ะ ไปกดสั่งเหอะ ถุงหนึ่งครึ่งโลแน่ ทานไม่หมดอย่าลืมแช่ตู้เย็นนะ
บอกได้แค่เพียงว่า
จะเก็บได้หลายวันค่ะ
แมงดาปลาย่างอ่ะ มันไม่ต้องมีอะไรแก้มก็สบายๆไง กลิ่นแมงดานี่แบบ แต่จริงๆนะ เขาก็ไม่ได้ฉุนถึงขนาดแบบว่า เหม็นนะแมงดา มันหอมไม่รู้เขา มีวิธีการทำยังไง ระวังไม่ทันแล้วอะดิ อ้วนไปแล้ว ขอบคุณนะคะมาคอมเมนต์กันได้คุยกันได้ไม่มีปัญหาเลย เขาใส่ตัวแมงดามาด้วยแหละ ข้าวสวยร้อนๆนะ คลุกกับน้ำพริก แล้วดูถุงนึงดิ เนี่ย กินกี่วันหมดอืม มาแบ่งไปกินหน่อยเร็ว ใครอยู่ใกล้ๆมาแบ่งไปกินใครอยู่ไกลๆกดสั่งได้ที่ตะกร้าเลยเอาความอร่อยไปกินอยากให้ลองจริง อร่อย ความเผ็ดคือไม่ได้แบบกินแล้วแบบต้องกินน้ำไม่ขนาดนั้นนะ ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นมันเป็นแบบ น้ำพริกที่ว่า ไม่ใช่น้ำพริกที่แบบกินแล้วเผ็ดเลยไม่ใช่นะใครที่แบบ ไม่ทานเผ็ดก็สบายๆ มาเร็วมากินข้าวกันค่ะ ข้าวหมดหม้อนะ เรา เราตั้งชื่อเมนูนี้ว่า เมนูข้าวหมดหม้อ ใครเคยกินแล้วบ้างเป็นยังไง คอมเมนต์คุยกันได้นะ ขออภัยจริงๆที่ต้องน้ำหนักขึ้น อือหือ ขอตัวไปเติมข้าวก่อน